สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเจ้าของร้านตอบแล้วดราม่าราคาอาหารสูงผิดปกติวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานว่าจากกรณีที่ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งโพสต์เล่าเหตุการณ์ว่าได้ไปจัดเลี้ยงที่ร้านอาหารในจังหวัดนครพนมมีเพื่อนร่วมคณะรวมประมาณ สามสิบ คนปรากฏว่าหลังจากเช็คบิลค่าอาหารรวม สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเอ็ด บาทพบว่าค่าอาหารบางรายการมีราคาสูงผิดปกติอาทิยำเม็ดมะม่วงจานละ หนึ่งพันห้าร้อย กระเพาะปลาหม้อละ ห้าพัน น้ำแข็งแช่เบียร์ หนึ่งพัน บาทปีกไก่ทอดสองจานราคา สองพัน บาทล่าสุดด้านเจ๊บิวเจ้าของร้านอาหารชื่อดังในเขตเทศบาลเมืองนครพนมเปิดเผยว่าตนยืนยันว่ามีการตกลงราคากันก่อนที่ลูกค้าจะมาจัดเลี้ยงที่ร้านตามราคาที่ระบุตามบิลซึ่งยืนยันว่าใช้วัตถุดิบทำอาหารที่มีคุณภาพราคามาตรฐานและไม่มีเจตนาฉวยโอกาสขึ้นราคาคิดราคาแพงเกินอาจจะมีความผิดพลาดเรื่องปริมาณหรือการจัดเมนูโดยพร้อมที่จะเจรจากับลูกค้าลดราคาให้ตามสัดส่วนและพร้อมที่จะไม่คิดเงินที่เหลือหากลูกค้าไม่พอใจขอความเมตตาจากลูกค้าทุกท่านย้ำว่าทางร้านไม่เคยคิดฉวยโอกาสแต่อาจจะมีความผิดพลาดในการคิดราคาและพร้อมที่จะดูแลลูกค้าทุกท่านหากผิดพลาดขอกราบขอโทษลูกค้าและพร้อมที่จะร่วมส่งเสริมการท่องเที่ยวให้จังหวัดนครพนมส่วนบิลที่คิดเงินลูกค้าที่ระบุว่าแพงจะมีการตรวจสอบพิจารณาตามความเป็นจริงยอมรับในความผิดพลาดท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ